สบายดี
เอาถ่ายคลิปก่อน
โดย
สบายดี
เห็นยังอยู่
ดื่มโซ่ซับ
กินข้าวแล้ว
กินเลย
เอากระแนมหนาขึ้นมาในตี้ FC บ่เห็นหนานี่
ลิ้นโซ่ซับลิ้นโซ่ซับเอาอีกแล้วหกอีกแล้วมื้อนี้ฮะโอ้ย
เห็ดโหลดได้นะ
ปากมึนปากเมือกว่ะ
เอาหลานบ่มาผจมหาหลานบัดหลานมาแล้วก็ให้หลานบัด อานนท์บ่
ไม่ได้อยู่ที่ซื่อ
อานนท์บ่มาสองมื้อสามมื้อจมหาอานนท์ว่าคิดฮอดอานนท์เด้บ่เห็นอานนท์มาบัดนี้
ก็ไม่ได้จมเนาะ
บัดอานนท์มาแล้วก็บัดนี้ <laughs> เมื่อยเว้านำบ่
เออ เบิ่งแหละอยู่ซื่อๆบ่หาเบิ่งแหละ
เกิบก็บ่ใส่ได้ฟ้าฮอดแต่ถอดจนหมดเกิบ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเมื่อสุขุสุคนเนาะ บ่ว่าพังลาวพังไทยและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดวงสาวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย มื้อนี้ทางสาวดวงก็ออกมาหลิ้นนะปะนางเพิ่นเนาะมื้อนี้ก็ออกมาอยู่หมู่บ้านสายบุญเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยเมื่อวานนี้สาวดวงก็บ่ได้ลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะโดยเมื่อวานนี้สาวดวงไปอันเฮ็ดเวียกอยู่เฮือนบุญเนาะ ไปเฮ็ดเวียกอยู่เฮือนบุญเนาะเพิ่นตั้งกองบุญแจกข้าวเมื่อวานนี่ก็เลยไปซอยเวียกเพิ่นแล้วก็บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยมื้อนี้ก็เพิ่นใส่บาตรแล้วมื้อนี้เนาะ สะดวงก็อันนั้นแล้วแล้วก็ออกมาหาปานางเนาะโดยก็ออกมาอัปเดตเบิ่งเฮือนแม่อุบลแล้วก็เฮือนปานางให้แม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย บรรยากาศมื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะพ่อแม่พี่น้องพุ่นนะ เมื่อกี้นี่ก็ฝนตกเนาะ ตอนนี้ก็หากะเซาเนาะโดย เบิ่งมืดฝน <laughs> ได้ยินแต่เสียงปานางหายลานเนาะ อานนท์ไปโซ่เพิ่นเพิ่นหายอานนท์ ใบมักสลีเหียนจนมืดแมงไม้กัดเนาะ อยู่ทางหลังผู้ก็เหียนหลายต้นอยู่ <laughs> เครือมือก็กำลังสิแตกยอด ยอดผักอีหุ่มนี่งามงามปะนาง มื้อหน้ามันยาวเลยเด็ดไปลวกเนาะมื้อหน้าเนาะ อันนี้นะซีเมนใบมันเนาะคล้ายๆกับดอกแนมเบิ่งเนาะ
หูหาได้ยินบ่มานี่น่ะ
ยอดนี่ก็แมงไม้กัดจนหมด
พาคนก่อนมื้อนี่ เป็นอะไร
อันนี้ก็แมนเบี้ยหมักถั่วดิน ทำอิฐสะดวงว่าแม่สะดวงอันหวานดอกดาวเฮืองเนาะมื้อแล้วเป็นเบี้ยหมักถั่วดิน
เหยียบข้อมาเลยหาเด็กน้อยๆหา
เพิ่นปลูก 1 2 3 4 5 5แล้วเนาะ ฝนตกใส่สองเถื่อสามเถื่อมันหากา
ที่แห่ตับตับให้เบิ่งเบิ่งหน้าคน
แตกยอดเนาะหากาเป็นอันนี้ขึ้นมาเนาะ บางคุ้มกะ ยังบ่ได้ออกเนาะ คือคุ้มนี่ก็ยังบ่ได้ออกกำลังแตก ขี้ดินกำลังแตกเขิบเนาะ นี่ก็ฝนตกฝนตกกับบ่แห้งปานใดเนาะ เมื่อวานนี่ก็ตกเมื่อวานนี่ แต่ว่าบ่แห้ง เบิ่งยอดมันนี่ แห้งแผ่ หลายหลายมื้อน่ะสะดวงลกถิ่มกับบักหลายๆเนาะ แตกใหม่อีกเกิด ลามใหม่อีกเนาะ ทางนี้แม่สะดวงกับไผเลิศมาปลูกอีก มาเน็บใส่ งำกันหมดแล้วทางนี้ปลูกที่โพดพี่น้อง หัวจักต้นมะฮุ่งต้นหัวสิงไข่ ต้นมะบวบต้นมะสาลีเนาะมันหลายสิ่งหลายอย่างมาโหลดงามกัน เนี่ยแถวนี้เหียนจัดมัดใบมันแถวนี้ บ่ฮู้ว่าแมงหยังกินมันเนาะ แต่ว่าใบมะกล้วยนี่งามงามใบมะกล้วย เพราะว่ามันขึ้นใหม่ สาวดวงบ่ได้เอามีดตัดใบกล้วยออกเนาะใบหลุมมัน ถ้าเราตัดออกใบหลุมนี่คือสีงาม ฝนลินแล้วบัดนี้ฝนพลอยแล้วพี่น้อง ปะนางอนนท์ไปไสคือได้ยินแต่เสียง ฝนตกหลายหญ้าก็เริ่มเกิดแล้วเนาะ <laughs> เสียนี่ก็สองเถื่อสามเถื่อแล้วเสียหญ้านี่เนาะ ทางอันพ่อแหล่เพิ่นเป็นคนทาง เป็นคนทางเป็นคนเสียเป็นคนลกหญ้าเนาะ ไปเบิ่งอนนท์ก่อนบัดนี้อนนท์เสียแล้วบ่เห็นแล้ว นอนเอ้ย นอน นอนเอ้ย ไอ้ ดอกดาวเรืองปะนางกำลังติด อ้าวเฮาคิดว่าเหียนแต่ของเฮาได้ต้นอันนี้ ของเจ้าก็เหียนบ่
เฮ็ดได้อันนนหักเลย
บ่แม่นนี่นะ อ่ะมัน
นนหักแล้ว
บ่ได้ฮักนี่มันมีบ้งขี้เหล็กนี่นะ บ้งขี้เหล็กกินมัน เห็ดพี่ช้างหลานนะ หลานเอ้ยเห็นยังเด้หลานนะทางหลังนะ <laughs> ทั้งสองแม่เฒ่านางอะลีเนาะหลานนะเนาะ สบายดี
เอาถ่ายคลิปก่อน
โดย
สบายดี
เห็นยังอยู่
ลิ้นโทรศัพท์
กินข้าวแล้ว
กินแล้ว
เอากระแนมหนาขึ้นมาในตี้ FC บ่เห็นหนานี่
ลิ้นโทรศัพท์ลิ้นโทรศัพท์เอาอีกแล้วหกอีกแล้วมื้อนี้ฮะโอ้ย
เห็ดโหลดได้นะ
ปากมึนปากเมือกว่ะ
เอ้าหลานบ่มาผัดจมหาหลานบัดหลานมาแล้วก็ให้หลานบาดนี้ อานนท์บ่
เบิ่งแหละบ่ได้อยู่ซื่อ
อานนท์บ่มาสองมื้อสามมื้อจมหาอานนท์ว่าคิดฮอดอานนท์เด้บ่เห็นอานนท์มาบัดนี้
ก็บ่ได้จมเนาะ
บัดอานนท์มาแล้วก็บัดนี้ <laughs> เมื่อยเว้านำบ่
เออ เบิ่งแหละอยู่ซื่อๆบ่หาเบิ่งแหละ
เกิบก็บ่ใส่ได้ฟ้าฮอดแล้วถอดจนหมดเกิบ
เออ เอาอยู่อันเต้นอันเต้นอยู่
พันดีบ่มื้อนี้
ฮะ
พันดีอยู่บ่
บ่ได้พันหยัง
บ่ได้พันหยัง มื้อนี้วันพุธเด้
บ่ได้พันหยัง
กินข้าวกับหยัง
กินแกงหน่อไม้ว่านนี่แหละ
ว่านนี้กินแกงหน่อไม้
เออแกงหน่อไม้เมื่อคืนนี่
แกงหน่อไม้หยัง
หน่อไม้ไร เอามาแต่เต้าถ่าน
ผู้ได้ไปหา
หาเองหั่นแหละ
หาเอง
ไม่ขางเรามันนองไม่ขางเจ้าของ
โอ้เฮ็ดปวกบ่ได้บ่
บ่มีเห็ดปวกพอเขาเผาป่ามันบอก
จะคือบ่ชวนเฮาไปหาน้ำ
เมื่อคืนนี้เด็กเลยยังได้ยินเสียงกับเจ้าห้องกันอยู่ป่า
ก็จะหาเห็ดปวกบ่
จักเลย
โอ้
เอิ่นกัน
ยุงบ่ครบเขาบ่เนาะ
จังว่าเขาไปหาไต่มัน
พอเลยลูกพอเลยลูกบ่คนออกมาหลายไหมนะ แม่เฒ่านั่งแล้วเมื่อยเก็บแน่นอนเลยเห็ดโลด
คือว่าเจ้าซื้อคัน4-50เจ้าก็ซื้อยังมาลิ้นไม่กระดุดอยู่
เล่นในกระตาโลดนะยังบ่ได้ลงอยู่ พอมักขับรถ ลูกก็ขับรถบัดนี้ <laughs> ตกใส่ตีนนะลูกห่าน ตัวป่วนหมู่บ้านทรายบุญ กระเจ้าตั้งสื่อให้กองร้อนบ้าน
เพื่อนได้ก็เข้าไปหมด
<laughs> ก็จะตั้งสื่อให้อานนท์เนาะกองร้อนบ้านเขาอะ เมื่อใดอานนท์บ่มาแล้วเขาถามว่ากองร้อนบ้านบ่ได้มาบ่เขาอะ
เงียบ
<laughs> เนี่ย
ไปทางพุ่นทางพุ่นห้องไปทางพี่ทางพี่ห้อง
จะถามเมื่อใดมากะได้ยินแต่เสียงมันบ่
แม่นได้ยินแต่เสียงกรีดกรีดอยู่
<laughs>
มึนคักมึนแหน่ยังวะ
ดื้อไปเว่าใส่ร้านแนวนั้นโอ้ย
ฮะ
ร้านดื้อ
อ้าว ดื้อก็มึนมันก็เดียวหั่นละ
บ่มันคนละคำศัพท์
โอ้ยมันมึน
บ่แม่น <laughs> สิไปไสมื้อนี่
ฮะว่าสิไปเตาถ่านถ่าทงเลยเด้
สิไปตะทาน
แม่น
ไปเฮ็ดหยัง
ไปกองพื้น
เฮามามื้อเช้านี่เฮาก็บ่ได้แวะใกล้มาพี่เลย ว่ามาหาป้านางก็คิดฮอด
คิดฮอด
เมื่อวานนี้บ่ได้มาหา
ร้านว่า อาบ่ได้ด่าร้านน้ำอีก
แม่นคิดฮอด <laughs>
<laughs>
เดี๋ยวไปเบิกกบเพิ่นก่อนเนาะ ถ้าบ่ได้มาสองมื้อแม่นบ่สองมื้อแม่นบ่ สองหรือสามว่าลืมเลย ใหญ่แล้วมาบัดนี้ ฝนตกนี่เพิ่นแห้งหมักลิ่นน้ำเนาะ อันนี้อ่างตัวใหญ่เพิ่นเดี๋ยวเราไปเบิ่งอ่างตัวน้อยเพิ่นเนาะ บ่อกบตัวน้อย เห็นแต่หัวมันเนาะปลาลูปลาหลอด <laughs> กอหัวสิงไคเพิ่นงามงามเนาะเขียวเขียว มีหอดต้นหมากถั่วแห่พุ่นนะบัดนี้ ใบขี้เหล็กแถวนี้ก็เริ่มเกิดหมดเลยเนาะ เมื่อกี้นี่มันเหี่ยนมันมีดักแด้เนาะบัดนี้ดักแด้มันมืดแล้วเนาะ ต้นอ้อย ต้นมะบวบ ฝนตกนี่จะจูดบ่ไหม้ดอกขี้เหงื่อจัน ฝนตกจะจูดบ่ไหม้ว่าขี้เหงื่อเจ้า ปะนาง เฮ็ดอันนี้ลางคนเคยกินเลยปะนาง เจ้าก็เจ้าเอิ้นเฮ็ดหญ้าบ่เฮ็ดอันนี้
เออ ยันมันสักงัก
เอาเห็นยายเตี้ยเรากินเลยแล้วว่าเห็นแล้วลงไปเก็บอันนั้นให้หน้านั่น ก็เจ้าแกงกิน แต่ว่าเฮาก็บ่เคยคือกันดอก เขาว่าแซ่บได้อะนาง อยู่ไทยบ่เคยกินบ่ เนาะ เฮ็ดหญ้า ต้นมะฮุ่งเพิ่นแถวนี้ตายหมด โดยเนาะ บัดนี้สะดวงก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณ FC สู่คู่สู่คนเนาะ เบิ่งคลิปสะดวงแต่ต้นจนจบ โดยบ่ข้ามโฆษณาเนาะ ขอให้ FC สู่คู่สู่คน ซื้อได้ขายหมาน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะ ร่ำรวยเงินทองเด้อเนาะ โดย วันนี้สะดวงก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้แล้ว กล่าวคำว่าสบายดี พ่อแม่พี่น้องสบายดี